เดี๋ยวเราก็ จะพาไปชมในร้านนะคะรอบๆในร้านยามเย็น บรรยากาศร้านตามแบบบ้านนอกบ้านนาคลองคดเรานะคะ ก็จะสบายสบายสไตล์ คนบ้านนอกของเราคลองคด อันนี้เราพามาชมเยี่ยมชมที่ร้านเรา ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ ที่บ้านคลองคดนะคะอภันตรีธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคด เสียงโมจิร้องใหญ่เลย โมจิเรียก เดี๋ยวนะคะ เหล่านี้เดี๋ยวไม่เต็มก็ทำงานก่อน สินค้าขายดีประจำร้านเรา นี่ขนมเล พันตรีธงฟ้าบ้านคลองคด สวยไหมคะ พวงชมพู นี่บรรยากาศยามเย็น น่าอยู่ไหมคะ พันตรีธงฟ้าประชารัฐบ้านคลองคดเรา ยินดีต้อนรับนะคะ
นำเข้าจากต่างประเทศ ทันสมัยเห็นผลเร็วทันใจ